สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไม่ได้พบกันสนานนะครับกับเกม Contrast นะฮะ ซึ่งกันมาตอนนี้นะครับคุณน้อง didi นะครับแล้วก็ดาวนะครับอินดูดาวก็จะไปซ่อมเครื่องเล่นเครื่องสุดท้ายนะครับแล้วว่าจะเป็นยังไงฮะหลังจากครั้งที่แล้วนี่ เจ้าชาย <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องเล่นชิ้นสุดท้ายกันดีกว่า ในสวนสนุกแห่งนี้นะครับ เพื่อตามหาคุณ vincenzo ไม่ใช่ตามหาสิเรามาสืบ น้อง didi เราก็ช่างสอดรู้สอดเห็นนะครับ นั้นเครื่องเล่นเครื่องสุดท้ายมันอยู่แถวไหนวะ ก็น่าจะอยู่แถวๆเนี้ยนั่นไงนั่นไงใช่ไหมเรือ เป็นลักษณะเรือไวกิ้งหรือเปล่านะฮะ ฮะ นี่มัน นั่นเองนะ โอเค ตีไป ตีชิ้นไปสิ เฮ้ยเจ้าฮอบ บ้าจริง โอเค อันนอ อ๋อชาฮา thank you 7 ลูกแล้วเว้ยเฮ้ย น่าจะมีบางลูกที่พลาดภาพได้บ้างอะแต่ว่า แม่งเอาผ่านด่านพอแล้วกันนะ ฮัลโหล อุตะ
Oh, look at that!
โอ้นั่นสิ
This looks amazing!
สุดยอดมากเลย
The gangway is stuck up there. How do we get on board?
น่าติดอยู่ที่นี่แหละ ข้างในเป็นลักษณะของเรือนะครับเรือแล้วก็มีภาพปลาเปลือด้วย นี่คืออะไร The pirate ship needs maintenance or else it will jam. Pirate ship อะอย่างวะมีกล่องด้วยอ่ะ คือให้กูไปทำอะไร อย่างงี้เหรอ ดับ แล้วไงล่ะหำเอ้ยไปไม่ได้เลย อ๋อเอากล่องมาบังเงาวะ คือประเด็นคือมันมีกล่องอย่างเดียวไง ใช่เหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหอลัง ครับผม นั่นไง อยู่ทางฝั่งนั้น ขอบคุณ พี่น้องพ้องฝูง เยิบเงิบเลย นิดนึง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  อีหนู didi ไม่ใช่อีดาว อันนี้ก็ต่ำไปป่าวะ อันนี้ก็เกินไปละเกินไปละ มันพอดีที่ไหนอะ เลอ นี่ไง แจม ครับ didi เข้ามาน
Captain on the deck. Avast there, first mate.
โอเคเข้าไปในเรือเลย
Anchors away.
สมอท่อลงไป
Let's heave ho and hoist the mainsail.
มึงเป็นจอสลัดแล้วเหรอ แม่งเล่นเหมือนจอสลัดเลยนี่คืออะไรนะ ฮะ
Aw, it's closed. Can you open it?
มันปิดแล้วอะเปิดประตูได้ไหมต้องช่วย didi เปิดใช่ไหม โอเคจากที่ดูแล้วก็ต้อง อย่างนี้ปะ มีทางสมอเรือครับ โอเค didi จ้ะเชิญครับอ๋อยังไม่มี ยังอีก โอเคมันยังไงนั่นอยู่ นี่คืออะไรนะ โอ้ แม่งเอาไงมาเนี่ย โอเค น่าจะอย่างนี้นะ น่าจะนะ แม่ ต้องเอากล่องมาทับอีก เฮ้ยเฮ้ยอุ๊ย มาครับผม <laughs> แม่ อ๋อจะอ๋อยังไงยังไง ครับผม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนั้นมี Luminary โอเค นี่ก็ต้องเอากล่องไปไว้ข้างล่างนะฮะ เฮ้ยมันถือกล่องไปได้ด้วยวะ ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ปัญหาอยู่ที่กล่อง กล่องแม่ง เข้าไปข้างในเฉยเลย ครับ โอเค เฮ้ย เลื่อนดิ เลื่อนดิ เฮ้ย อ๋อออกมาแล้ววะ โอเค ออกมาอย่างงงๆนะครับ <coughs> โอเค ก็ต้องเข้าไปเปิดก่อน เฮ้ย ไม่ ต้องไปวางข้างบนนั้น แล้วเราก็ไปเหยียบ โอเค ไม่นะ ไม่สิ มันหมุนไม่พอเลยเนี่ย ฮะ นานี้ นี่กูหลุดมาตรงไหนเนี่ย โอ้ my god ทะลุตรงนี้เลยวะ บางทีก็ทะลุเกินไปครับ ไอ้เชี่ย มา ควงหลายรอบหลายรอบเลยหลายรอบเลย ยาวไป โอเค เดี๋ยวก่อนนะกำลังทำความคุ้นเคยกับปุ่ม เข้าไป ยาวไป ยาวไป ดาวเดินลงไปน่าถูกต้องนะครับ แล้วก็ ออกไปฮะ ถูกต้องครับ ดรอป โอเคฮะ เหลืออีกประตูหนึ่งก็คือเราให้เราไปเหยียบ ก็เป็นอันจบเรื่อง ครับผม ครับผม เข้าไป โอเค เหยียบเข้าไป let's go didi จะไปเล่นอะไรอะล่องแก่งเหรอ เอา เดี๋ยวดิ อย่าบอกว่าต้องหาอีกกล่องหนึ่ง ก็เมื่อกี้ประตูเปิดแล้วมึงไม่เข้าไปวะเฮ้ย ไม่เรื่องเยอะนะมึงอะ <laughs> ต่อยหน้าแตกเลย เอ้ยเอ้านี่ไง ทำไมมาอยู่ตรงนี้หรือว่าเราลืม อาจจะลืมไปแล้วก็ได้ <coughs> โอเค ตรงนั้นมันคืออะไร ยกกล่องเข้าไปในเงาเดี๋ยวบ้าตาย มาเยี่ยม
Second star on the right and straight on till morning.
ไปนั่งเรือกันเถอะ ดาวบางครั้งเธอก็หน้าตาน่ากลัวนะครับ ฮัลโหล หน้าอย่างกับผีจีน เสือกแต่งตัวยังกับ นะ โอเคตรงนี้สงสัยมากคืออะไร ก็มันมีแสงวิงวิงอ่ะมันหยิบไม่ได้เหรอวะ หยิบไม่ได้อ่ะแล้วมันจะวิ่งทำไมอ่ะ มันมีเหตุผลให้ต้องวิ่งปะ เหตุผลคุณคือ just give me a reason just give me a นานี่ เอา
Full speed ahead!
ลูมินารีข้างหลังโอ้ย my god
All hands on deck! Batten down the hatches!
ชิบหายเล่นเล่นล่องแก่งโอ้ เดี๋ยว ฮัลโหล จะมืดทำไมวะ อ๋อเข้ามาล่องมันเหมือนสถานที่ล่องแก่งนะตรงเนี้ย อุ้ยมีคาเคนด้วย
There she blows! Like
อ๋อ
brace!
ฮัลโหล
Isn't it supposed to attack us or something?
เอา tentacle ออกไปจาก รางรถไฟเรา อุยตะอุยตะ เออชา ชิบหายเกือบตก ตรงนั้นก็คือเดินตามเส้นไปใช่ไหม มีเงาโผล่มาตรงนี้ด้วย เออพอเข้าใจพอเข้าใจ ฮึบ ล่วงได้ไงวะ เฮ้ย คือมันใช่เหรอวะ มันให้แค่กระโดดไปตรงนั้นหรือเปล่าเออนะโง่แล้ว ฉลาดฉลาดจริงๆเลย อ๋อฮะ โอเค นานี้ ว้าวว้าว ว้าว ว้าว แล้วไงไปไหนต่อ ไปนู่นไปนู่นไปนู่น อ๋อฮะ
You may fire when you are ready, Gridley.
เย็ด ยิงมาเลย ปัง แบงโอ้โหวู้ ว้าว
Isn't the boat supposed to shoot it again?
ยิงครั้งได้ไหม มันมีที่ไหนล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นานี้ เหมือนจะพังอะครับ เหมือนจะพัง โอเคเลยที่รัก เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยชึบ นอฉลาดไหมครับ พี่น้องนะครับเล่นมาตั้งนานเพิ่งจะฉลาดเรื่องหรือ อะโธ่ กากหน้าที่รัก มันมีหนวดมา ไม่ทันขาดคำ ขึ้นไป ขึ้นไปดิเออละ อย่าล่วง โอเค ไอ้นั่นก็เหมือนจะพังไว้เฮ้ย มันจะโดนไหม ลงไป สรุปเราต้องกดยังไงวะ อ่าฮะ ต้องอยู่ในเงาอ่ะ มันใช่เหรอวะ ไหนมันลองดูดิ <coughs> เอ้า แม่งจับเงาอะ แล้วไง กำ หนานี้โอ้โหอย่างนี้เลย กระนั้นเลย ยิงยิง เขาจะ ลงล็อกแล้ว Get set ready stand by ยิง แบง อะ โถ เป็นแค่ปลาหมึก ที่อาจจะมา ขวางทาง
Yeah, take that! Go back where you came from, you big squid! Go find a whale to pick on!
ให้กูกลับแล้วใช่ไหม ไปซะเมื่อกี้ดีๆก็ด่าไปซะไอ้คาราด้า
Oh no! Wait, it's a whirlpool!
โอ้ไม่นะนี่มันวาง ข้างบนนี่นะ
He's sucking us down! We're sinking!
เรือเรากำลังจะล่มแล้วไม
We're doomed! It's Davy Jones' locker for us!
่ เดวิดโจนล็อกเกอร์เดวิดโจนเป้าหมายแล้ว ผจญภัยถึงเดวิดโจนแล้ว เย็ด นี่มันคราเคนนี่นะโอ้ my god โอ้ไม่นะ น่ากลัวจุง The Final Blow โอเค didi แม่งมีเงาหากินได้ทั้งตลอด มา นี่ก่อนนะ เรือดีๆกู เรือนี่ขึ้นลงเหมือนว่าเล่นเลยครับ โอเค มาครับ เดี๋ยว ไอ้ห่ำนั่นคืออะไร มีไอ้นั่นปะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละคุณ ฮัลโหล ความจริงกูนิ้วจิ้มตาก็ได้นะ นั่นไง <laughs> เดี๋ยวก่อนเถอะปลาหมึกยักษ์ลีอามาขวางทาง didi กับดาวงั้นเลย เตรียมจมได้ครับ แม่งผ่าน ไม่ให้กูผ่านนะ เนาะ ขึ้นมาซะอย่างนั้น ขึ้นมาแบบงงๆด้วยนะ โอเค ไปไงวะเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมีทางยกดิวะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว โอเคต้องไปไปกลับอ่ะ <coughs> เดินไปถูกต้อง ใช่แล้ว ปลาหมึกครับ คุณปลาหมึกอะผมก็ขอโทษนะที่ผมไม่ต้องจัดการคุณซะเดี๋ยวนี้ วันนี้เราจะได้กินปลาหมึกย่าง ครับ เฮ้ จัดไป <coughs> มา Get set ready yeah
And take that!
Woo
Bam! Say goodnight, Gracie!
Bam
Uh-oh. We didn't break anything, did we? Maybe we can get out that way.
บางทีเราน่าจะออกทางนั้นนะก็มันจบแล้วไงเครื่องเล่นมึงเนี่ยนี่มันคิดว่าเป็นของจริงเหรอ คุณหนู didi นะครับ Find a way to open the door โอเค หาทางเปิดประตูเปิดดอนเอง ก็ใส่ลูมินารี3ลูกนั่นเอง
I bet there's nothing actually broken. I bet it's just something he forgot to turn on.
บางอย่างมันพัง
Figures, Daddy bought it.
Follow didi
I bet there's just like one thing he forgot to do, and that's why the whole ride isn't working. It's probably in the control room, or the engine room, or something like that.
Control room engine room
Come on! It's dark out there. How are you gonna climb on shadows if it's dark? Hey, this is that maintenance room I was talking about.
เอาชิบหายละเก็บไม่ทันละ didi กู นั่นไง คือต้องลงมาแล้วก็เข้าสิงกำแพง <laughs> นี่เรียกว่าเข้าสิงเลยเหรอวะเข้าสิงกำแพงก่อนที่ didi มันจะหายไปไง โหแล้วกูสิงตรงไหนเนี่ย ว้าวโอเค อ่ะฮะเดี๋ยวก่อนนะ
I think we can restart the whole ride.
นี่มัน
I knew it!
ฉันคิดว่า ต้อง restart ใหม่นะ
I knew it was something simple. I think all we need to do is pull these levers at the same time.
restart the generator อันนี้คืออะไร Pirate Ship Maintenance Book โอเค
Are you ready? Okay, 3, 2, 1, go!
Go นะ ให้ทำพร้อมกันก็ไม่บอกโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
I think We fixed it. I think we fixed the whole thing.
ฉันคิดว่าฉันซ่อมมันได้แล้วฉันซ่อมมันได้แล้ว yes ฉันซ่อมได้หมดทุกอย่างแล้ว เนาะ ฝีมือดีๆครับไม่ใช่ดิฝีมือเราสิฝีมือดาว เนาะ สวนสนุกดูมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเยี่ยม ตอนนี้ภารกิจของเราต่อไปก็คือ กลับไปที่เต็นท์นะครับของ circus นั่นเองของสวนสนุกนั่นเอง ไปดูซิว่าจะมีอะไรเหตุการณ์อะไรต่อไป เรากลับมาที่เต็นท์แล้วนะครับ ฮัลโหล นะ อ๋อ นั่นคุณ vincenzo หรือเปล่า กำลังทำอะไรนะ didi มาแอบ ดู
Vincenzo came back.
vincenzo กลับมาแล้ว
Hey, what do you think, Vincenzo?
เฮ้ยคิดว่าไง
Would you ever consider trying out for the trapeze?
vincenzo
They're good at what they do, Mr.
มันก็ดูดี
Fenris. I'll give you that.
นะมิสเตอร์เฟนริสนะ ครับ
I got my balloon back, I got a princess for my puppet theater, and my pirate ship is sailing the bounding main.
โอ้อ่าน ไม่ทันนะครับ <laughs> คือตอนนี้มันบอกว่าทุกอย่างซ่อมเสร็จ หมดแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
So you're a man of your word.
Go ahead, count it. It's all there.
เอาเลย นี่ไง
Need a hand with your stuff?
มีจ่ายเงินให้ด้วยนะครับ
My apparatuses are very delicate, and I don't like anyone in my workshop. Provide the audience, Mr.
โอเค
Fenris, and I will provide amazement.
ไอคนใส่หมวกนี่คือ vincenzo ใช่ไหม
Mr. Fenris,
มิสเตอร์เฟนริสนี่คือใส่หมวก
why are you organizing this circus?
สั้นนะ ครับ
I know who your investors are.
I promised my wife and daughter I'd clean up my act.
ฉันจะทำความสะอาดมันนะ
But if I don't pull in the crowds for you, those boys are going to put you in the river.
ครับ
Without Kat and Didi, I wouldn't care much if they did.
Ah.
Without Cat and Didi นะ ครับ
So those crowds better come.
I didn't talk to him. I didn't talk to Vincenzo.
ฉันไม่อยากคุยกับเขาเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ จะไปคุยกับ vincenzo หรือไม่อยากคุยกับมันวะ โอเค vincenzo กับเฟนริสนะครับถ้าเอาตามเนื้อเรื่องคือพ่อเราชื่อเฟนริสแม่ชื่อแคทลูกชื่อ didi แต่ไปไปมา vincenzo คือพ่อที่แท้จริงสรุปอีแคทนี่มั่วใช่ไหม หรือ ทางต่อไป
Hey!
Act 3 Turn a Blind Eye โอเคงั้นเดี๋ยว Act ที่ 3 เนี้ยได้ข่าวว่าเป็น Act สุดท้ายของเกมแล้วนะครับก็ไม่แน่ว่าอาจจะจบใน part ที่ 5 นะครับแล้วก็ขอให้ติดตามชมกันต่อไปกับเกม Contrast ว่า ครอบครัวนี้มันยังไงกันแล้ว didi สิ่งที่ didi เห็นนี่เงานี่อาจจะเป็นโลกในจินตนาการหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องเฮ่กูจะจบ part ขอบคุณครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian TV มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian TV ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย